สิเฮ็ดป่นกบพี่น้อง กบตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง สบายดีสวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเนาะมาพี่น้อง มื้อนี้ได้ป่นกบแล้วก็ส้มผักเสี้ยนแล้วก็ผักหลากหลายมา อุ้ย เฮากินไปแล้วนิดนึงเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ลืมกดถ่ายพี่น้อง ก็เลยมันมันเริ่มใหม่ <coughs> อุ้ยมาคุย <coughs> ได้ป่นกบ ว่า แซ่บ อืม สุดยอดนะส้มผักเสี้ยน เพราะว่า เฮาซีมมึงแล้ว อืม เหือกับพ่อเหือ ยืนกินพี่น้อง ป่นใส่หน่อไม้ส้ม เบิดเท่านั้น กัดหลายบ่ได้ เผ็ด พี่น้อง แซ่บ โอ้ย กาดมัน เอ้ยกระดูกมัน <laughs> ว่าผิด ก้างกบว่าซั่น อืม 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 คำสุดท้ายพี่น้อง โอ้ย ฮะ อืม อ้าโถ่ โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ คือสิสมควรแก่เวลาเลยแหละบ่หลายพี่น้อง สามถึงห้า นาทีเขาถ่ายคลิป <laughs> เดี๋ยวไปกินต่อไปละพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสบายดีสวัสดีครับ